สำหรับความเคลื่อนไหวของทีมกำปั้นไทยที่มีโปรแกรมชกคัดเลือกโควต้าโอลิมปิกเกมเลกสุดท้ายที่เมืองบากูประเทศอาเซอร์ไบจันนะคะล่าสุดเดินทางจากอังกฤษไปบากูในอาเซอร์ไบจันเรียบร้อยแล้วนักมวยทั้ง4คนนำโดยแก้วพงษ์ประยูรนักชกเหรียญเงินโอลิมปิกเกมเมื่อ4ปีที่แล้ว สภาพร่างกายนั้นก็ถือว่าอ่อนเพลียกับการเดินทางนะคะแต่ก็จะมีเวลาปรับสภาพร่างกายให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของอาเซอร์ไบจันมีเวลาจากนี้ประมาณ 5-6 วันค่ะ
สวัสดีครับก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงประเทศอาเซอร์ไบจันนะครับก็ตอนนี้ก็มืดแล้วครับก็ตอนนี้ก็กำลัง เคลียร์เอกสารแล้วก็จะเข้าที่พักครับ
หลังจากพักผ่อนนะคะล่าสุดนักมวยทั้ง4คนนั้นก็วอร์มร่างกายและซ้อมเบาๆนะคะมีการวิ่งและชกกระสอบ รวมถึงการเล่นคู่ในโรงยิมซึ่งเจ้าภาพก็จัดเตรียมไว้ให้เป็นสถานที่ฟิตซ้อมร่างกาย การชกคัดเลือกเล็กสุดท้ายจะเริ่มวันพฤหัสบดีที่ 16 มิถุนายนนะคะโดยจะชั่งน้ำหนักจับสลากแบ่งสายและจะชกรอบแรกช่วงค่ำเริ่มเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาของอาเซอร์ไบจันนะคะช้ากว่าประเทศไทย 2 ชั่วโมงค่ะ